ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ดัชนีหุ้นล่วงหน้าของสหรัฐร่วงลงเนื่องจากนักลงทุนประเมินถึงผลกระทบจากการปิดหน่วยงานของรัฐบาลกลาง ซึ่งคุกคามที่จะขัดขวางการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ และทำให้แนวทางนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐซับซ้อนมากขึ้น ราคาทองคำพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใหม่ โดยได้รับแรงหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากรัฐบาลสหรัฐสั่งปิดการดำเนินงานส่วนใหญ่ ขณะที่ความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ ยิ่งทำให้โลหะชนิดนี้น่าดึงดูดใจขึ้นปอนด์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนื่องจากสกุลเงินของสหรัฐตกอยู่ภายใต้แรงกดดันหลังจากรัฐบาลในกรุงวอชิงตันดีซีปิดทำการเพื่อระดมทุน เพื่อสร้างความระมัดระวังให้กับนักลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ของสหรัฐ ราคาออสซี่ดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ หุ้นออยล์ดอลลาร์2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า 0.1% สัญญาณซื้อของ MACD สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าดอลลาร์ลดลง 0.3% เทียบกับเยน CCI บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ สัปดาห์นี้ความเคลื่อนไหวอาจเพิ่มขึ้นเมื่อเรามีทั้งตัวเลขสำคัญระดับสูงและข้อมูลปลีกย่อยเปิดช่องให้ตลาดแกว่งอย่างคาดไม่ถึง ลองเปรียบเทียบกับข้อมูลจากประเทศอื่นๆ หรือภาคเศรษฐกิจอื่นด้วย บางครั้งตลาดโลกก็ตอบสนองเร็วกว่าที่เราคาด
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ